Finally the time is coming ในที่สุดจำจิจ้าฉบับฤดูหนาวที่เรานั้นรอคอยมานานมันก็มาถึงสักทีกับ Black Clover ตอนที่ 369 มังงะ Black Clover นะตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า แนวรบร่วม และจะเป็นการเปิดมังงะภาพสี ซึ่งนี่คือภาพสีนะฮะของมังงะ Black Clover ที่ได้มีการเปิดภาพสีนั่นเอง ก็สมกับที่เรารอคอยกันมานานนะและประเด็นคือมังงะแม่งมาช่วงสิ้นปีด้วย ผมก็เลยแบบพยายามหาเวลาในการทำสุดท้ายแล้วก็เลยลงช้านิดหน่อยเนี่ยผม โดยมังงะภาพหน้าปกจะมีคำพูดเขียนไว้ว่า เราผู้เก่งกาจสามารถ ดวลเดือดสู้ตายศึกตัดสินครั้งสุดท้ายของอาณาจักรโคเวอร์ปะทุเดือด และจากนั้นเข้าสู่เนื้อหาหลักนะ ตอนนี้แอสซ่ากับยูโนะนะฮะก็ได้มายืนข้างกัน และจากนั้นเสียงของทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดออกมาโค่นลูเซียสแล้วก็
โค่นลูเซียสแล้วก็ กลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์
กลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ และจากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เสียงของยูโนะก็ได้พูดออกมา2-2แล้วสินะ แต่แล้ววินาทีนั้นลูเซียสตนหนึ่งนะฮะก็ได้พูดกลับมา ใครบอกกันล่ะ4-2ตั้งหากถึงแม้ว่าตัวของแอสซ่านั้นจะรอดกลับมาได้ แต่ว่านะตอนนี้ผู้สวรรค์หลายสิบคนกลับมาหาผู้สวรรค์3คน รวมถึงพวกฉันลูเซียสอีก10คน ยังไงทางฉันก็ได้เปรียบอยู่แล้ว สิ้นคำพูดนั้นของลูเซียสตัวของแอสซ่าในตอนนี้นะฮะกลับยิ้มให้ และจากนั้นภาพก็ได้มีการ flashback นะตอนนี้ทุกคนนะฮะได้พลังแอนตี้เวทของแอสซ่า จากนั้นแม็กนาเนี่ยก็ได้พูดออกมา เดี๋ยวนี่มันอะไรกันฟะเนี่ย ขณะที่สมาชิกของหน่วยกระทิงดำนั้นกำลังโวกเวกโวยวายอยู่ๆนะฮะเสียงอิจิกะก็ได้พูดออกมา จะไม่เป็นไรแน่งั้นเหรอ คนพวกนี้น่ะคือ วินาทีนั้นแม็กนาที่ได้ฟังนะฮะก็ได้พูดจากวนโอยกลับไป ว่าแต่ยายนี่เป็นใครกันฟะท่าทีอวดเบ่งชิบ จากนั้นแอสซ่าเนี่ยก็ได้ตอบกลับ เธอคืออิจิกะผู้ช่วยจากฮิโนคุนินะน้องสาวของหน้ายามิ วินาทีนั้นทุกคนถึงก็งง เอ๋
เอ๋น้องสาวของหัวหน้ายามิ
น้องสาวของหน้ายามิ และจากนั้นรุ่นพี่ฟิลเล่าเนี่ยก็ได้พูดต่อ เดี๋ยวก่อนสิแอสตาน้องสาวของหน้ายามิเนี่ยจะน่ารักขนาดนี้เลยงั้นเหรอ กอรอนที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกับเสียมารยาทนะนั่นฟิลเล่า และจากนั้นชามี่ก็ได้พูดต่อ อุตส่าห์มาตั้งไกลกินนี่ก่อนสิและตัวของลักก็ได้พูดต่อ น้องสาวของหน้ายามิคงเก่งงั้นสินะ งั้นคราวหน้ามาสู้กัน แม็กนาในตอนนี้นะถึงก็เหวอขอโทษที่ทำตัวเสียมารยาทครับ ส่วนนักที่กำลังจ้องมองอิจิกะนั้นก็ได้คิดในใจ มีคนที่น่าสนใจมาอีกแล้ว จากนั้นเสียงของอิจิกะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ตอนนี้พวกนายอยู่ในสภาพได้รับพลังแอนตี้เวทของแอสซาไป เอาพลังแอนตี้เวทของแอสซาไปผสมกับเวทของตนเอง จะสามารถใช้เวทแอนตี้เสมือนได้ และจากนั้นแอสซาเนี่ยก็ได้พูดต่อเลย สรุปเลยคือวิชานี้มีชื่อเรียกว่าเวทสหาย สิ้นคำพูดนั้นทุกคนในกระทิงดำเนี่ยถึงกับงง พอรู้กันอยู่ว่าแอสซ่านั้นไร้เวทมนต์ สิ่งที่แอสซ่ามีเลยคือแอนตี้เวท แต่กลับตั้งชื่อว่าเวทสหาย ทุกคนตอนนี้ก็เลยเหวอแดกกันไปเลยสิครับ จากนั้นนะตอนนี้ทุกคนที่ได้ฟังนะฮะก็ได้หัวเราะ <laughs> ชื่อเฉิมชะมัดตัวของแอสซ่าที่ได้ฟังก็รีบเถียงกลับไป เอ๋เท่จะตายไม่ใช่หรือไงเล่าและจากนั้นตัวของมังงะ Black Clover ก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันตัวของลักนะตอนนี้กำลังเข้าต่อสู้กับภูตสวรรค์เวทมนต์สายฟ้าทมิฬขั้นสุดยอดอสูรสงครามสายฟ้าฉับพลันสิ้นการใช้เวทนั้นตัวของลักนะฮะก็ได้เข้าโจมตีภูตสวรรค์หลายตนมาก และจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาอีกครั้งอิจิกะได้พูดออกมาว่าแต่พวกนายควรระวังด้วยเพราะพลังเวทนี้ไม่ใช่เวทอันนั้นยิ่งพวกนายใช้มากเท่าไหร่พลังแอนตี้เวทก็จะหมดลงเร็วเท่านั้นจากนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งลักในตอนนี้ก็ได้คิดในใจเพราะฉะนั้นเราขึ้นอยู่กับการแบ่งปันในการใช้เวทแอนตี้เชื่อตัวเราใช้ท่าใหญ่ในการโจมตีน่าจะสามารถใช้ได้แค่ที2ทีเท่านั้นและจากนั้นลักก็ได้พูดออกมาขณะที่เขากำลังโจมตีภูตสวรรค์ ไม่มีปัญหาแค่ต้องจัดการให้หมดก่อนที่พลังแอนตี้เวทจะหมดก็พอแค่นั้นมันก็สิ้นเรื่องแล้วซึ่งเหมือนขณะที่ตัวของลักนั้นกำลังเข้าจู่โจมภูตสวรรค์ลูเซียสอีกตนหนึ่งนะฮะก็กำลังยืนมอง จำนวนภูตสวรรค์ลดลงด้วยความเร็วมหาศาล ห่อหุ้มด้วยเวทแอนตี้อยู่งั้นสินะท่าทางจะแลยุ่งยากขึ้นแล้วสิ้นการคิดนั้นตัวของแม็กนาเนี่ยก็ได้โผล่มาข้างหลังและจากนั้นแม็กนานะฮะก็ได้ปาไฟใส่แต่ว่าตัวของลูเซียนั้นสามารถหลบได้และจากนั้นเสียงแม็กนาก็ได้พูดออกมาแกเองก็ประมาทอยู่ไม่ใช่หรือไงพลังแอนตี้เวทนะจากนั้นตัวของลูเซียสที่ได้ว้ามากลางอากาศลูกไฟที่แม็กนาได้ปามามันก็ได้ติดตามตัวของลูเซียสและถึงแม้ลูเซียสจะพยายามในการใช้เวทในการโจมตีแต่พลังลูกไฟนั้นก็ยังพยายามเข้าโจมตีอยู่และจากนั้นลูกไฟอีกลูกหนึ่งนะฮะก็ได้เข้าโจมตีภูตสวรรค์และจากนั้นเสียงแม็กนาเนี่ยก็ได้พูดออกมาเสียใจด้วยแล้วกันแต่ว่านายใช้พลังเวทในการป้องกันไม่ได้หรอกและจากนั้นบอลไฟที่ได้ปาไปนะฮะตรงภูตสวรรค์กับลูเซียสนะฮะมันก็ได้เกิดการระเบิดจนตัวเรานะตอนนี้จะได้เห็นว่ามันได้เกิดโซ่นะฮะที่ตัวของลูเซียสกับภูตสวรรค์เข้ามาเชื่อมกันระหว่างแม็กนากับลักพลังเวทนี้ของแม็กนามีชื่อว่าเวทมนต์เพลิงทมิฬลับ Soul Chain Tag Death Match จากนั้นเสียงของแม็กนาก็ได้พูดต่อโทษทีแต่ว่าคู่หูของนายขอเลือกเป็นเจ้าภูตสวรรค์ตนนี้แล้วกันสิ้นคำพูดนั้นแม็กนากับลักก็ได้ทำลายภูตสวรรค์ตนนั้นซึ่งเมื่อภูตสวรรค์ตนนั้นถูกทำลายนะตอนนี้พลังเวทนะฮะก็ได้ถูกแบ่งเป็น3ส่วน3ส่วนที่ว่านะตอนนี้ประกอบไปด้วย1ลูเซียส2แม็กนาและ3ลักและจากนั้นเสียงของแม็กนาก็ได้พูดออกมาที่เหลือก็คืออัดแกให้น่วมและจากนั้นแม็กนากับลักนะฮะก็ได้พยายามในการเข้าโจมตีลูเซียสตัวของลูเซียสที่เห็นแม็กนาพยายามเข้าโจมตีลูเซียสก็ได้หลบการโจมตีแต่ว่าลักเนี่ยก็ได้พยายามเข้าไปโจมตีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทำให้นะตอนนี้ลูเซียสไม่สามารถตั้งหลักได้เมื่อลูเซียสพยายามในการป้องกันการโจมตีของลักแม็กนาตอนนี้นะฮะก็ได้ปาการโจมตีด้วยบอลเพลิงใส่ลูเซียสที่โดนการโจมตีเนี่ยก็ได้คิดในใจพลังแอนตี้เวทนี่ขัดขวางการฟื้นตัวอยู่เลยไม่สามารถฟื้นตัวได้ทันเจ้าสองคนนี้คือกำลังพยายามในการตอดเราเรื่อยๆงั้นสินะแต่ว่าถึงเป็นแบบนั้นแล้วพลังแอนตี้เวทนะเดี๋ยวก็หมดลงไปเองเพราะฉะนั้นแค่ต้านไว้ก็จบแล้วพลังแอนตี้เวทของไอ้เจ้าพวกนี้เหลือแค่คนละครึ่งเท่านั้นและขณะที่ลูเซียนั้นกำลังพยายามในการรับการโจมตีทั้งคู่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ถ้าเกิดเราอยู่กับเจ้านี่แล้วก็เรื่องที่ว่าชักช้าไปจนจบนะไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วและจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ใช้พลังแอนตี้เวทคนละครึ่งในการเข้าโจมตีครึ่งกับครึ่งรวมกันกลายเป็นหนึ่งแอนตี้เวทเต็มกำลัง ปืนใหญ่ระเบิดเพลิงทมิฬ
ปืนใหญ่ระเบิดเพลิงทมิฬ
สายฟ้าทมิฬการโจมตีของพลังเวทรวมกันของทั้งคู่เนี่ยได้เกิดการโจมตีพลังเวทแอนตี้เต็มกำลังทำให้นะตอนนี้อวตารลูเซียสร่างนี้ได้ถูกทำลายลงไปและจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่ตัวของแอสตาที่แอสตาในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกับลูเซียสกลับไปเอาล่ะงั้นทีนี้ฝ่ายไหนที่ได้เปรียบกว่ากันแน่สิ้นคำพูดนั้นของแอสตาภาพก็ได้ตัดมาที่แม็กนากับลักที่นาตอนนี้ทั้งคู่ได้นำมือมาชนกันหลังจากสามารถจัดการอวตารลูเซียสได้และแล้วมังงะเรื่อง
สายฟ้าทมิฬ
Black Clover 369 ก็ได้จบลงไปมังงะในตอนนี้นั้นมีคนบอกผมว่าโอ้โหจำนวนหน้าเพิ่มขึ้นถึง 28 หน้ามันอ่านนานแน่นอนเชี่ยถามจริง 28 หน้านี่เหรอคือ 28 หน้าที่เป็นเนื้อหาไม่รวมภาพสีนะฮะไม่รวม end credit ไม่รวมอะไรเลย 28 หน้าโทษเถอะรอมา 3 เดือนกว่าๆผมอ่านอยู่แค่ 3 นาทีกว่าๆเองที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าเนื้อหาเรื่อง Black Clover นะตอนนี้ไร้ซึ่งคุณภาพนะคุณภาพของมันน่ะดีขึ้นกว่าในตอนที่อาจารย์เขียนลายชีดิกส่วนตัวผมมองอย่างนั้นเว้ยและการต่อสู้ก็จบไม่ได้คานะฮะไม่ได้แบบว่าแบบเข้าโจมตีลูเซียและจากนั้นก็จบลงไปไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแม็กนากับลักสามารถจัดการอวตารลูเซียไปได้ตนหนึ่งแต่ว่ามันจบเร็วมากเพราะว่าคำพูดมันน้อยเฉยแค่จะบอกว่าต้องรออีกแล้วงั้นเหรอคือประเด็นเลยไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจรอแต่ผมโอเคนะที่มังงะในตอนนี้จบแล้วไม่ค้างอ่ะถ้าเกิดจบมาแบบที่แม็กนากับลักโจมตีละค้างอันนี้ยิ่งเคืองใจที่รออีก3เดือนจนแบบจนลืมไปแล้วมันถึงไหนอ่ะแต่คือแบบเนี้ยดีตรงที่ตัดจบทีละ part ทีละ part ไงและคิดดูนะฮะประมาณ3เดือนกว่าออกทีนึงนะ28หน้านี่กว่าจะถึงแอสตานะผมว่าประมาณปี2ปีเลยเนี่ยเอาจริงชักจะไม่แน่ใจแล้วว่าอายุผมกับมังงะ Black Clover เนี่ยอะไรมันจะยืนยาวกว่ากัน <laughs> ช่วงนี้ประเทศไทยก็ยิ่งมีฝุ่นนู่นนี่นั่นด้วยโอ้โหต้องรักษาสวัสดิภาพเพื่อมาอ่าน Black Clover นี่กูแต่มังงะในตอนนี้นะฮะทั้งภาพสีทั้งอะไรถ้าเกิดให้ผมให้คะแนนนะผมให้เลย9เต็ม10ในตอนนี้เอาไปเลยอาจจะแบบขัดใจเล็กน้อยเช่นพลังแอนตี้เวทที่สามารถปันพลังแอนตี้เวทให้กับพลังเวทของอีกฝ่ายให้อีกฝ่ายไปปนกันพลังแอนตี้เวทกับเวทมารวมกันซึ่งความจริงแล้วแอนตี้เวทกับเวทมันไม่ควรรวมกันได้ไหมอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองผมคิดว่ามันไม่ควรจะเป็นไปได้แต่ในเมื่อเนื้อหากับเนื้อเรื่องมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องตามนั้นผู้สวรรค์ที่มีนะฮะโดนทำลายลงเรื่อยๆแต่หลักๆแล้วน่าจะเป็นการเล็งไปที่การจัดการอวตารลูเซียสอวตารลูเซียสมีทั้งหมด11คนเพราะฉะนั้นแล้วหายไปแล้ว1เหลือ10โอ้เหลือ10เลยนะฮะ <laughs> ลอยกี่เดือนวะเนี่ยหรือว่าถึงปีเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะฮะบ่นไปก็เท่านั้นเรารอรับชมมังงะกันดีกว่านะฮะระหว่างนี้ก็เล่นเกม Black Clover รอไปก่อนซึ่งอันนี้ผมพูดจริงใครเล่นเกม Black Clover M นะฮะเติมเกมที่เว็บเศษตัง .com เว็บของผมเองรับรองเลยของดีและถูกแน่นอนนะฮะลิงก์ที่ใต้ description วิดีโอบ๊ายบายครับสวัสดีครับ